ไม่มีข้อแม้ สังคมนั้นจะเป็นสังคมที่มีลักษณะกดขี่ ไม่เปิดโอกาสให้กับความคิดริเริ่มใหม่ๆ บุคคลที่ปรารถนาในอิสรภาพและเสนอแนวคิดริเริ่มจะถูกมองว่าเป็นอาชญากร ประวัติศาสตร์ได้เคยแสดงให้ประจักษ์มาแล้ว อาชญากรในอดีตได้กลายเป็นนักปราชญ์หรือเป็นนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ปณิธานและความมุ่งมั่นของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นำสันติสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกลับคืนสู่จังหวัดชายแดนใต้ การน้อมนำหลักรัฐประศาสนนโยบายของรัชกาลที่ หก เป็นหลักในการปฏิบัติเช่น ข้าราชการที่จะแต่งตั้งออกไปประจำตำแหน่งในมณฑลปัตตานี พึงเลือกเฟ้นแต่คนที่มีนิสัยซื่อสัตย์สุจริตสงบเงียบเยือกเย็น ไม่ใช่ส่งไปเป็นทางลงโทษเพราะเลว การกดขี่บีบคั้น การหมิ่นลู่ดูแคลนพลเมืองชาติแขกจึงต้องแก้ไขและระมัดระวังมิให้มีขึ้น และเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องให้ผู้ทำผิดรับผลตามความผิดโดยยุติธรรม ไม่ใช่สักแต่ว่าจัดการกลบเกลื่อนให้เงียบไปเสีย เพื่อจะไว้หน้าสงวนศักดิ์ของข้าราชการ การเปิดพื้นที่สันติภาพให้กับคนที่มีความคิดต่าง การเยียวยาผู้เสียหาย ผู้รับผลกระทบ นำเกียรติยศศักดิ์ศรี และความเสมอภาค กลับคืนให้กับผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแท้จริง
ครับอันนี้ก็ก็ขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าเป็นวิธีคิดอันหนึ่งเท่านั้นเองอาจจะผิดหรือถูกก็ได้ เนื่องจากว่าสปตนั้นมีภารกิจและความรับผิดชอบในสายงานฝ่ายพลเรือนนะเราก็อาจจะคิดแล้วก็พยายามทำแล้วก็ สถานภาพของสปตนี่เหมือนน้ำเย็น แต่อีกด้านหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจในสายความมั่นคงซึ่งจะต้องมีภารกิจในการปกป้องรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเพราะเราต้องยอมรับความจริงว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการปฏิบัติการที่ค่อนข้างจะโหดร้าย แล้วก็จากข้อมูลสถิติเนี่ย ส่วนใหญ่ของผู้สูญเสียคือประชาชน ส่วนใหญ่ของผู้สูญเสียคือ ผู้บริสุทธิ์ นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายคือท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยประชาชนเป็นเป้าหมายหลักของความขัดแย้งและสูญเสียที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะขออนุญาตกราบเรียนไว้นะครับ ทีนี้ภารกิจของสบตในปัจจุบันเนี่ยก็เรียนว่าเราจะต้องเร่งนำนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภาเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคม ห้าสี่ ที่เป็นนโยบายเร่งด่วนในหนึ่งปีแรกเนี่ยคือเร่งนำสันติสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนกลับมาสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับนี่เป็นเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำให้ปรากฏอย่างน้อยเห็นความเปลี่ยนแปลงได้บ้างในระดับหนึ่งนะครับซึ่งจะต้อง ทุกฝ่ายอาจจะต้องช่วยกันติดตาม ตรวจสอบกันต่อไป ในประเด็นของอาจจะเรียกว่ายุทธศาสตร์ของสบตนะครับในขณะนี้เราได้วางไว้ประมาณ เจ็ดแปด เรื่องเรื่องที่หนึ่งนะครับ คือทำอย่างไรนะครับที่จะหล่อหลอม ความคิดความเข้าใจของข้าราชการซึ่ง ภารกิจของสบตตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ สองห้าห้าสาม เนี่ยคือเรา มีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบและดูแลและก็หล่อหลอมข้าราชการฝ่ายพลเรือนซึ่งมีขณะนี้มีประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คน นะครับที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ระดับท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงข้าราชการของส่วนกลางที่ไปปฏิบัติงานในพื้นที่ภารกิจของสบตคือจะหล่อหลอมข้าราชการเหล่านั้นน่ะให้เข้าใจให้ยอมรับ ให้นำนโยบายของรัฐบาลสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร จะทำให้ข้าราชการที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยส่งคนดีมีความรู้ความสามารถ ไปทำงานในพื้นที่ให้เป็นจริงได้อย่างไรนะครับจะปรับเปลี่ยนวิธีคิดมุมมองทัศนคติอย่างไรนี่นั่นคือภารกิจอันแรกอันที่สอง โดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินสองห้าห้าสามเนี่ย เปิดช่องเอาไว้ว่า เพื่อประโยชน์ของการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในด้านของฝ่ายพลเรือนในด้านการพัฒนาเนี่ยสบตมีดำริที่จะจัดให้มีเขตพิเศษด้านการศึกษา นะครับ เพราะว่าเราตระหนักดีว่าความขัดแย้งณปัจจุบันในวันหนึ่งต้องยุติแน่นอนแต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ต้องฝากไว้กับเด็กเยาวชน ซึ่งจะมารับสืบทอดภารกิจ ในการดูแลบ้านเมืองในระยะต่อไปดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจัดการศึกษาให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่ละเลยไม่ได้โดยเด็ดขาดคือ ต้องมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามัญศึกษาอิสลามศึกษา หรือการที่จะพัฒนาด้านภาษาเช่นภาษามลายูกลางภาษาอังกฤษภาษาจีนเพื่อเตรียมก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คืออีกสามปีข้างหน้า ประการที่สามนะครับ เราจะร่วมมือกับทุกฝ่ายนะครับในการเร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ นะเพื่อการสร้างงานการกระจายรายได้และแก้ปัญหาความยากจน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยทางสปตโดยท่านเลขาธิการก็ได้มีโอกาสหารือกับท่านแม่ทัพ ว่าเห็นตรงกันว่าพื้นที่ที่เราเรียกว่าสีเขียวทางกองทัพก็จะส่งมอบให้ฝ่ายพลเรือนเข้าไปเร่งระดมการพัฒนารวมทั้งมีการประสานกันแบบอาจจะนำเอาทหารช่างอะไรต่างๆลงไปช่วยเหลือด้วยนะครับ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ในระดับหมู่บ้านให้ได้ ประการที่สี่คือการอำนวยความเป็นธรรมการช่วยเหลือเยียวยาโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง การเยียวยาเนี่ยจะมีสองด้านด้านหนึ่งก็คือเป็นเรื่อง ตั้งแต่ สี่ มกราคม สี่เจ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับนี่เป็นภารกิจซึ่งจะต้องดำเนินการและในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมคณะกรรมการเยียวยาที่สวตอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นะครับมีท่านพลตำรวจเอกประชาพงษ์นอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเราไปประชุมกันในพื้นที่นะครับเพื่อจะหามาตรการหลักเกณฑ์ต่างๆเข้ามาดูแลในสิ่งเหล่านี้ประการที่ห้า เราตระหนักดีว่าจากการสำรวจทางวิชาการเนี่ยพบว่าใน ยี่สิบหก กลุ่ม อาชีพใน ยี่สิบหก กลุ่มหน่วยงานเนี่ย ผลการสำรวจชี้ชัดมาว่าสิ่ง องค์กรและบุคคลที่ประชาชนให้ความเชื่อถือและศรัทธาสูงสุดเนี่ย คือสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คือคณะกรรมการอิสลามจังหวัดคือผู้นำทางจิตวิญญาณดังนั้นประเด็นแนวทางที่สปตจะต้องดำเนินการก็คือทำอย่างไรที่เราจะไปสนับสนุนองค์กรและผู้นำเหล่านี้ ให้สามารถทำหน้าที่ของตัวเองตามกฎหมายนะครับที่บัญญัติเอาไว้ได้อย่างเต็มศักยภาพกฎหมายยกตัวอย่างเช่นการพัฒนาศักยภาพของอิหม่าม ในเรื่องของความรู้ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ในแง่ของการที่จะปฏิบัติตัวอยู่เป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านศาสนาทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับสัปปบุรุษประชาชนในท้องถิ่น ทำอย่างไรที่จะให้ผู้นำศาสนาหรือกรรมการจังหวัดเนี่ยได้ทำหน้าที่เช่น ในพื้นที่เรามีการอบรมก่อนแต่งคือในทางศาสนาอิสลามเนี่ย คู่สมรสจะไม่สามารถแต่งงานได้ถ้าอิหม่ามไม่ให้การรับรองไม่ออกหนังสือรับรองให้ สำนักงานกรรมการอิสลามทั้งห้าจังหวัดในพื้นที่จึงวางเงื่อนไขว่า ทุกหนุ่มสาวที่จะแต่งงานกันเนี่ยจะต้องไปรับการอบรมที่จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด นะจะได้มีความรู้ความเข้าใจในแง่หลักการคุณธรรมจริยธรรมและเราได้ประสานว่าเราจะขอเพิ่มความรู้ความเข้าใจในทางด้านสาธารณสุข อะไรต่างๆด้วยเนื่องจากว่าเราพบว่าอัตราส่วนทางการตายของแม่และเด็กเนี่ยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มี แปดสิบ ต่อแสนสูงสุดในประเทศไทย
มี เอามา
ในขณะที่อัตราเฉลี่ยของ ของประเทศคือ สิบแปด ต่อแสนก็พยายามจะแก้ปัญหาเหล่านี้และเราตระหนักดีว่า
ไม่บอก
ปัญหาความรุนแรงณปัจจุบันที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะความล้มเหลวของสถาบันครอบครัว ทำอย่างไรที่เราจะดึงเอาผู้นำศาสนาและศักยภาพของท่านมาช่วย นอกจากในแง่ของศาสนาแล้วก็คือมาให้ความรู้ในเหล่านี้ทำให้สถาบันครอบครัวเข้มแข็งตั้งแต่เริ่มต้นของการจับคู่แต่งงานเป็นของหนุ่มสาวในพื้นที่ นี่นี่คือวิธีคิดนะครับรวมทั้งการเข้าไปพัฒนา ตาดีกาสถาบันศึกษาปอนอกหรือโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามด้วย ตาดีกาเนี่ยถูกกล่าวหาโดยตลอดว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกอุดมการณ์และความเชื่อในการต่อต้านรัฐ แต่ว่าก็ยืนยันกับทุกท่านนะมีจริงแต่มั่นใจว่าเป็นส่วนน้อย ทำอย่างไรนะครับที่เราจะเข้าไปโอบอุ้มเข้าไปดูแลเข้าไปพัฒนาทำให้พื้นที่เหล่านี้เนี่ยได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพเพราะตาดีกาแท้สุดแท้จริงสุดท้ายก็คือว่าการวางรากฐานทางจริยธรรมคุณธรรมให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่นี่ก็เป็นความพยายามทำในในด้านหนึ่งนะครับ อันที่หกเนี่ยเราจะส่งเสริมกิจการฮัจญ์ ประมาณ หมื่นสามพัน หรือ หมื่นห้าพัน คนเนี่ยอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ห้าจังหวัดประมาณ เก้าพัน คนหน้าที่ของสบตก็คือจะร่วมกับทุกกระทรวงทบวงกรม นะ ปรับปรุงพัฒนาเรื่องของกิจการรัฐฮัจญ์ นะเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนให้ได้ไปอย่างมีเกียรติและรับการดูแลอย่างถูกต้อง
ที่บอกไม่มี
รวมทั้งการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับโลกมุสลิมวิธีคิดอันหนึ่งก็คือเราคิดกันถึงเขาเรียกว่า overseas คนไทย Thailand overseas นะครับในซาอุดิอาระเบียในตะวันออกกลางอะไรต่างๆเราได้ข้อมูลมาอย่างชัดเจนว่าคนไทยที่อยู่ในกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยอยากจะให้ทางราชการไปจัดสอนหนังสือภาษาไทยสอนสามัญศึกษาให้กับลูกหลานของเขา เพื่อวันหนึ่งนะครับเด็กเหล่านี้จะได้กลับคืนสู่มาตุภูมิอย่างมีเกียรติและมีคุณภาพจะได้เป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไปนี่ก็เป็นความพยายามที่จะต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆรวมทั้งการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เรามีความมั่นใจว่าการแก้ไขปัญหาแท้สุดท้ายแล้วนะครับประชาชนในพื้นที่ต้องเป็นผู้เข้ามาแบกรับภารกิจเหล่านี้และแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง นะครับเพราะภาระหน่วยงานต่างๆนี่คงไม่มีความสามารถที่จะดูแลพื้นที่ได้ตลอดไปทำอย่างไรที่เราจะถ่ายโอนภารกิจเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับ แนวคิดเรื่องของการปกครองท้องถิ่นเต็มพื้นที่ก็เป็นวิธีคิดหนึ่งนะครับ แต่ หัวหอกในการเดินหน้านี่จะต้องเป็นภาคประชาชนจะต้องเป็นภาควิชาการซึ่งจะต้องมีการศึกษา ตรวจสอบอย่างมีคุณภาพเพื่อเป็นหลักประกันของอนาคตที่ดีงามของประชาชนในพื้นที่ต่อไป โทษนะครับอะไร ผมขอจบด้วย ขอจบด้วยสิ่งนี้ก็คือว่า คืออันนี้เป็นเป็นเหมือนสมการ ซึ่งอาจารย์ที่ผมให้ความเคารพสูงก็คือท่านอาจารย์ธาดายิตหญิงซอยท่านเป็นหมอครับแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ท่านเป็นห่วง มากต่อความขัดแย้งความรุนแรงในชายแดนใต้ท่านก็ฝากไว้ว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ใช้ เกณฑ์ตัวนี้เป็นตัววัด หรือตัวเป็นเงื่อนไขพื้นฐานของการคลี่คลายปัญหาในทุกระบบ หมายความว่าในพื้นที่ชายแดนใต้เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เรามีความสามารถอย่างเดียวไม่พอ ไม่พอครับ เราจะต้องมีศักยภาพที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา ครับและตรงนี้ก็ยังไม่พออีกสุดท้ายเราจะต้อง มีสัดส่วนที่พื้นที่ยอมรับท่านบอกนี่คือเงื่อนไขที่สุดของความสำเร็จในการทำทุกกิจกรรมในชายแดนใต้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาสาธารณสุข กับการสร้างความเป็นธรรมหรือไม่ก็แล้วแต่นี่คือเงื่อนไขที่อยากจะ ฝากเรียนทุกท่านไว้และภาพสุดท้ายที่อยากเห็นนะครับคือภาพ เรามาจับมือกันนะครับผมคิดว่าขณะนี้ทุกหน่วยงานได้ทุ่มเทศักยภาพไปมากมายทีเดียวไม่ว่าจะฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายพลเรือนแต่สุดท้ายเราต้องจับมือกันนะครับเพื่อร่วมสร้างสันติสุขแล้วก็ยืนยันว่าภารกิจของสปตคือเร่งนำสันติสุขความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกลับมาสู่พื้นที่ให้ได้ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ปิยะนะครับ ผมว่าก่อนที่สวตหรือใครก็ตามที่จะลงไปดำเนินการได้ก็ต้องมีกรอบการทำงานก็มีหน่วยงานที่สำคัญที่ต้องมีการวางกรอบในการทำงานนั่นคือสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับตอนนี้เรามีผู้แทนจากสภาความมั่นคงแห่งชาติคือคุณดนัยนุ่มสาคุณดนัยได้บอกก่อนที่จะเริ่มการเสวนาในวันนี้นะครับว่ามีร่างของข้อเสนอที่จะเข้าไปสู่คณะกรรมการแล้วก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและสภาต่อไปซึ่งจะเป็นกรอบการทำงานในช่วงสามปีจากนี้และคุณดนัยก็ยินดีนะครับที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบกันในวันนี้ครับเชิญคุณดนัยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ผมเริ่มต้นอย่างนี้เพื่อจะบอกว่าผมเป็นมุสลิมครับและก็เป็นมุสลิมคนเดียวในสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ที่ดูแลและรับผิดชอบ เป็นหน้าที่โดยตรงในการจัดทำนโยบาย การแก้ไขปัญหาความมั่นคง และก็การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และนโยบายที่พูดนั้นเนี่ยเป็นนโยบายที่มองภาพรวมทุกเรื่องทุกมิติเป็นนโยบายที่เรียกว่าเป็น national level นะครับ และก็เป็นนโยบายที่ว่าเป็น master policy สำหรับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนำไปจัดทำยุทธศาสตร์แผนงานโครงการงบประมาณรองรับ อันนี้คือจุดยืนของสมช เพราะฉะนั้นสมชเนี่ยหรือ เอ็น เอส ซี ของเราเนี่ยจึงไม่ใช่หน่วยปฏิบัติ แต่เป็นหน่วยที่จะต้องจัดทำนโยบายแก้ไขปัญหาแล้วท้ายที่สุดก็จะมีการติดตามประเมินผลการแก้ไขปัญหาที่ว่านั้นอย่างไร อย่างแรกก่อนต้องขอขอบคุณ organizer ทั้งหมดเลยนะครับที่เชิญสมชเข้าร่วมงานในวันนี้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านเลขาธิการสมชคือท่านพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีอยากจะมาด้วยตัวท่านเองครับแต่ท่านติดภารกิจเร่งด่วนหลายเรื่องครับทั้งในเรื่องของประเทศในประเทศและก็ต่างประเทศก็เลยมอบหมายผมมา ผมกว่าจะมาก็คิดแล้วคิดเล่าครับว่าจะคิดเรื่องอะไรจะพูดเรื่องอะไรเพราะว่า คุณชัยรัตน์ถมยาเนี่ยผมก็ดูในไทย ที พี บี เอส เวลาท่านดำเนินรายการเนี่ยท่านก็ถามเอาเรื่องเอาราวอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาครั้งนี้เนี่ยก็เลยก็เลยบอกเอ๊ะจะมาแล้วจะพูดเรื่องอะไรดีแต่เมื่อลงไปดูในในหัวข้อสัมมนานะครับท่านท่านดูหัวข้อสัมมนาเนี่ยนะครับที่ที่แจกไปเนี่ยท่านใช้คำว่า Roadmap to Deep-South Resolution นะครับเป็น Government Concerns and Policy Responses นะครับซึ่งอันนี้แหละแล้วก็บอกปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ ปัจจุบันคือปี สองพันสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะด้วยหัวข้ออย่างนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราเปลี่ยนหัวข้อพูดดีกว่าซึ่งเปลี่ยนกันบนโต๊ะอาหารเมื่อกี้ครับว่าต้องเปลี่ยนหัวข้อพูดให้ตรงกับ สิ่งที่ท่านตั้งโจทย์ไว้ ว่ามองไปในอนาคตข้างหน้าสามปีข้างหน้า สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ เนี่ย มันมีกรอบแนวทางทิศทางการส่งสัญญาณจากรัฐบาลในกรอบของนโยบายแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรแล้วอะไรจะเกิดขึ้นในอีกสามปีข้างหน้าแต่ว่าการพูดในฐานะที่เป็นหน่วยนโยบายผมอยากจะขอไขว้คำหน่อยนะครับว่าเราคงจะไม่เป็น policy responses แต่เราอยากจะเป็นเรื่องของ policy concerns ว่าคืนนี้เนี่ยในนโยบายสามปีข้างหน้าเนี่ยเขา concern หรือเขาตระหนักเขาเห็นปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งตอบปัญหาพื้นๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุจริงๆเกิดจากอะไรที่เป็นรากเหง้าของปัญหา แล้วก็มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรเพราะฉะนั้นจะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้แล้วก็ก็เลย มีนโยบายฉบับใหม่นะครับในอีกสามปีข้างหน้านะครับสามปีข้างหน้านั้นเนี่ยนโยบายฉบับใหม่เราใช้ชื่อว่านโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่บังเอิญครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการนำเสนอนโยบายนี้เนี่ยเข้าสู่คณะกรรมการนโยบายของสภาความมั่นคงแห่งชาติพิจารณา บ่ายโมงครึ่งวันพรุ่งนี้ครับก็เลยจะถือโอกาสวันนี้เนี่ยจะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่มาแลกเปลี่ยนกับท่านซะก่อน เพราะว่ายังมีโอกาสที่จะปรับนโยบายให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นผมเข้าใจว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี่มีความมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการมุ่งหมายจะแก้ไขปัญหาและสถาปนา สันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนเพราะเมื่อกี้ตอนที่เปิดตรงนี้เนี่ยท่านบอกว่าต้องการมาแชร์ experience กัน ผมก็เลยอยากแชร์ทั้ง experience ทั้งเรื่องของ information ทั้งเรื่องของ body of knowledge และก็เรื่องของไอเดียกับ opinion ต่างๆนะครับนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เป็นเป้าหมายเดียวกัน แต่ไงเชียผมต้องขอรบกวนอาจารย์ปิยะนะครับ ผมอยากจะไปนั่งตรงนั้นและกดเองครับ เพราะว่าเพราะว่าผมจะได้พูดอย่างรวดเร็วหน่อยครับ ภายใต้เวลาที่จำกัดนะครับ ผมคงจะให้เห็นโครงให้เห็นกรอบให้เห็นทิศทางเพื่อที่จะได้นำไปการสู่การถกแถลงและแสดงความคิดเห็นนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเพิ่งก็เพิ่งทำเมื่อตะกี้อาจจะขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาไทย แต่ว่าคิดว่าเวลาพูดไปเนี่ยคงจะมีการแปลแล้วก็ให้เห็นความเชื่อมโยงนะครับ ร่างนโยบายนี้เนี่ยนะครับเป็นผมพูดเรื่องอนาคตไปเลยนะครับในสามปีข้างหน้า แต่การมองไปในอนาคตนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องย้อนกลับไปสู่อดีต และการทำนโยบายที่ว่านั้นเนี่ยมันมีอย่างไรและผลของมันออกมาอย่างไร มองเห็นปัญหาอย่างไรเดี๋ยวจะให้ท่านเห็นนะครับ ไอ้ความเป็นมาเนี่ยให้ท่านดูนิดหนึ่งว่าการจัดทำนโยบายครั้งนี้เนี่ยการจัดทำภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ของพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับปีห้าสาม มาตราสี่กำหนดให้สมชคือหน่วยงานที่ผมทำงานเนี่ยเป็นหน่วยงานจัดทำนโยบายนะครับระยะสามปี ที่แล้วมาอยากจะเรียนท่านสื่อมวลชนท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนนะครับว่าเราทำนโยบายทุกครั้งห้าปี แต่ครั้งนี้กำหนดสามปีเนื่องจากสถานการณ์ปัญหามันเปลี่ยนเร็ว แล้วก็มันมีบริบทมันมีอะไรต่างๆเยอะแยะเข้ามาซับซ้อนไปหมดเพราะนั้นใช้สามปี และในสามปีเนี่ยหากประเมินสถานการณ์แล้วว่านโยบายที่แก้ไขปัญหาเนี่ยเกิดไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอทิศทางยังไม่ชัดเจนเพียงพอก็สามารถที่จะทำก่อนสามปีได้และเสนอคณะรัฐมนตรีอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แล้วก็กำหนดว่าเนื้อหานั้นต้องครอบคลุมอย่างน้อยด้านการพัฒนาและด้านความมั่นคงครับเมื่อกี้ท่านพลตรีอัครพูดด้านความมั่นคงหกด้านนั่นก็คือยุทธศาสตร์ที่รองรับนโยบายตัวนี้ และก็ทางสบตก็จะมียุทธศาสตร์การพัฒนาที่รองรับตัวนี้เช่นเดียวกันแล้วเมื่อนโยบายนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าสองอันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง อันต่อมาเนี่ยให้ความสำคัญสูงสุดนะครับเรื่องกระบวนการที่เรียก process ของการทำ policy ในเรื่อง formulate policy เนี่ยว่าว่าจะต้องให้ใช้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนแล้วกำหนดไว้ด้วยนะครับว่าต้องให้สภาที่ปรึกษาการบริหารการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีจำนวน สี่สิบเก้า คนที่เป็นผู้แทนต่างๆที่อยู่ที่สบตเนี่ยเพื่อสะท้อนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเนี่ยเป็นคนให้ความเห็นและนำความเห็นนั้นมาจัดทำปรับปรุงนโยบาย นะครับ ทีนี้เวลานำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยกรมนก็ต้องไปปรับยุทธศาสตร์นั้นให้เข้ากับ นโยบายตัวนี้นะครับซึ่งซึ่งซึ่งที่จริงก็ไปในทิศทางเดียวกันอยู่ที่ว่าน้ำหนักว่าเป็นยังไงสบตก็ไปทำยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนานะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้และหน่วยงานรัฐอื่นก็ใช้เป็นกรอบแนวทางในการปฏิบัติอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนี่เห็นสถานะของนโยบายว่ามันเป็นตัวเชื่อมทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตัวเชื่อมทั้งหมดจำเป็นจะต้องมองในภาพรวม แล้วการมองภาพรวมนั้นต้องชี้ปัญหาให้ชัดว่าคืออะไรนะฮะ ทีนี้ที่มาการจัดทำนโยบายเลยต้องทำหลายเรื่องครับเพื่อสะท้อนการมีส่วนร่วมเช่นเราต้องประเมินผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานภาครัฐที่ผ่านมาในอดีต ว่าการประเมินผลการดำเนินการนโยบาย ด้วยนโยบายที่ใช้ปัจจุบันคือนโยบายเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามคำสั่งสำนักรัฐมนตรีที่ สองศูนย์หกทับสองห้าสี่เก้า นั้นเนี่ย มีการทำแล้วเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมกับทำวิจัยควบคู่ไปด้วยนะครับ เพื่อมีงานวิชาการรองรับการจัดประชุมเฉพาะกลุ่มที่จะโฟกัสกลุ่มครับกับกรมน กับสบตกับกระทรวงยุติธรรมกับ กับกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขเราทำตลอดนะครับและที่สำคัญรับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการวิสามัญจังหวัดชายแดนภาคใต้ติดตามเร่งรัดประเมินผลแก้ไขปัญหาพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของวุฒิสภาด้วยรวมทั้งเมื่อกี้ท่านพูดเรื่องข้อเสนอของคุณอนันต์ปัญญาชุนคือกอส เราเอาก็ก็เอามาศึกษาด้วยนะครับแล้วก็อันหนึ่งก็คือจะมีของประชาคมข่าวกรองครับประเมินสถานการณ์ในสามปีข้างหน้า ว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีภาควิชาการครับจัดประชุมเฉพาะกลุ่มกับนักวิชาการในพื้นที่เราไปแม้กระทั่งโรงเรียนธรรมวิทยาไปนั่งโฟกัสกลุ่มนะครับสงขลานครินทร์ แล้วก็อีกหลายพื้นที่นะครับประชุมเฉพาะกลุ่มกับนักวิชาการส่วนกลางนะครับพระปกเกล้าธรรมศาสตร์มหิดลนะแล้วก็มีกับภาคประชาชนนะครับรับฟังความเห็นคนไทยมุสลิมในต่างประเทศด้วยนะครับ โดยเฉพาะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียประเทศมาเลเซียนะครับแล้วใช้กระบวนการวิจัยฟังภาคประชาชนเฉพาะอีก แล้วก็จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชนทุกภาคส่วนทั้งภาคสตรีและเยาวชนเพื่อให้สะท้อนให้เห็นว่ามันมีความครอบคลุมอย่างไรบ้างหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการจัดทำนโยบาย โดยเอาผลการประมวลข้อมูลทั้งสี่ส่วนที่ว่าเนี่ยมาจัดทำร่างนโยบายเมื่อทำเสร็จแล้วก็นำไปที่สภาที่ปรึกษาที่ผมเรียนแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็รับฟังความคิดเห็นสองครั้งครับครั้งแรกเนี่ยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ห้าสี่ แล้วครั้งที่สองเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคม ห้าสี่ ทำไมต้องไปครั้งที่สองเพราะเราทำร่างแล้วเราเอาไปให้สภาที่ปรึกษาดูแล้วก็มาปรับเอาร่างนั้นไปให้พูดอีกครั้งหนึ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วสุดท้ายข้างบนสุดเราก็เอาคนที่ผ่านกระบวนการเวทีทั้งหมดคัดเลือกมาครับมาดูว่านโยบายที่ร่างสุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเห็นว่าเป็นยังไงเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายน ห้าสี่ ครับหลังจากนั้นก็เข้ากรรมการนโยบายสภามชพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่ง และสุดท้ายก็คือเข้าสภาความมั่นคงเข้าคณะรัฐมนตรีแล้วในในพรบบอกว่าต้องเอานโยบายนี้เนี่ยเสนอรัฐสภาเพื่อทราบก่อนก่อนที่จะให้หน่วยงานดำเนินการแก้ไขปัญหาตามกรอบนโยบายอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะเป็นนโยบายเฉพาะฉบับแรกก็ว่าได้ที่ต้องเสนอรัฐสภาทราบ เหมือนนโยบายรัฐบาล นะครับ ทีนี้โครงสร้างนโยบายท่านดูหน่อยครับความนำสถานการณ์ในภาพรวมเรามองสถานการณ์ยังไงเงื่อนไขความรุนแรงเป็นยังไงกรอบแนวคิดนโยบายจะเป็นยังไงวิสัยทัศน์ที่เรียกว่า vision อีกสามปีนะเรามองการแก้ไขปัญหาเป็นยังไงและมีนโยบายโดยมีวัตถุประสงค์เก้าข้อนโยบาย สามสี่ ข้อและตามด้วยปัจจัยแห่งความสำเร็จ นะครับท่านดูเทีย